โครงการบูรณาการระบบกล้องวงจรปิดจังหวัดสงขลา มีเป้าหมายเพื่อการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ ให้เจ้าหน้าที่สามารถตอบสนองต่อเหตุด่วน เหตุร้าย อาชญากรรม อุบัติเหตุ และการจัดการอีเวนต์ในพื้นที่สาธารณะ อย่างเช่น การจัดงานกีฬาซีเกมในเดือนธันวาคม 2568 เป็นมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติที่จัดครั้งแรกในภาคใต้ ทำให้จังหวัดสงขลากลายเป็นผู้นำต้นแบบทางด้านการกีฬา การรักษาความปลอดภัย และเป็นจังหวัดต้นแบบผู้บุกเบิกการนำเทคโนโลยีเข้ามายกระดับทุกมิติของเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคนี้ความภาคภูมิใจในการจัดทำโครงการบูรณาการไม่ได้มีขอบเขตจำกัดอยู่เฉพาะด้านงานการรักษาความปลอดภัย การนำเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงและความปลอดภัย เกิดจากนวัตกรรมในโครงการนี้ไปสู่การขยายผลทั้งในระดับภูมิภาคและในระดับประเทศ เช่นนวัตกรรมด้านการตรวจจับการสวมทะเบียนรถ เป็นการคิดค้นสมการสำหรับชุดออกคำสั่ง ให้โปรแกรมซอฟต์แวร์สามารถอ่านทะเบียนยานยนต์ และแจ้งเตือนได้ว่าทะเบียนรถนั้นตรงกับภาพรถที่ปรากฏหรือไม่ เช่น ทะเบียนรถลงทะเบียนไว้เป็น Toyota Altis รุ่น 2020 แต่รถคันนั้นกลับเป็นรถกระบะ Isuzu เมื่อทะเบียนรถเก็บภาพรถที่ปรากฏไม่ตรงกัน ระบบจะแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทราบว่ามีคดีการสวมทะเบียนรถ ซึ่งเป็นคดีที่มีผู้ละเมิดทุกวัน เพราะการสวมทะเบียนรถเป็นคดีที่ก่อง่ายที่สุด บริการแจ้งเตือนเช่นนี้เป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในการขอตรวจค้นและอาจนำไปสู่สิ่งของผิดกฎหมายอื่น เช่น ยาเสพติดของเถื่อนและรถที่ถูกแจ้งไว้ว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรม ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรถชนคนแล้วหนี ภาพคนขับที่ถูกจัดส่งเข้ามาในระบบกล้องวงจรปิด ยังสามารถสืบค้นภาพใบหน้าด้วยการหาอัตลักษณ์บุคคลได้จากใบอนุญาตขับขี่ ทำให้รู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นชื่อสกุลอะไร และสามารถนำไปสืบค้นต่อถึงบัตรประชาชนและตั้งค่าให้ใบหน้าผู้ก่อคดีสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มงานเฝ้าระวัง เมื่อบุคคลนั้นปรากฏตัวในที่สาธารณะใดก็ตาม บุคคลนั้นจะถูกบันทึกพิกัดวันและเวลาที่ปรากฏตัว ทำให้การติดตามอาชญากรมีผลงานจับกุมได้รวดเร็ว แนวความคิดการเฝ้าระวังนี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมในการสืบค้นด้วยภาพเนื่องจากในปัจจุบันระบบราชการยังไม่มีการสืบค้นด้วยภาพ ทำให้การติดตามตัวอาชญากรมักเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาก่อคดีซ้ำซ้อน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน จิตใจ และร่างกายของประชาชน ไปจนถึง การก่อการร้ายที่เป็นภัยต่อสังคม และความอันตรายที่จังหวัดสงขลา ต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นระหว่างช่วงงานมหกรรมกีฬาซีเกม 2024 ในฐานะโครงการนำร่องที่มีนวัตกรรมต้นแบบทั้งการเฝ้าระวังยานยนต์และตรวจจับใบหน้า การบูรณาการระบบกล้องวงจรปิดจังหวัดสงขลากำลังกลายเป็นต้นแบบของนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี AI ที่นำทั้งความปลอดภัยทุกมิติของเศรษฐกิจและสังคม ไปสู่ความเป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมของความปลอดภัยในที่สาธารณะ